ลุงออสกับป้าดา สองสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานเป็นสิบสิบปี ลุงออสกับป้าดาไม่มีลูกเต้า ทั้งสองเป็นคนขยันขันแข็ง ลุงออสรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน ส่วนป้าดาก็ขายของเล็กๆน้อยๆ ทั้งสองก็ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ายากจนอะไร ก็อยู่กันไปตามอัตภาพ บ้านของลุงออสอยู่ติดกับทางเดินสาธารณะ ซึ่งเป็นทางเดินแคบๆ กว้างประมาณสองเมตร ทางเดินนั้นอยู่ติดด้านข้างของที่ดินของลุงออส อีกฝั่งก็จะเป็นสวนผลไม้ของลุงพล และสุดทางนั้นก็จะเป็นสวนยาง แต่เดิมทางเดินนั้นก็พอมีคนเดินผ่านไปที่สวนยางบ้าง หรือว่าใช้เป็นทางลัดเดินไปหลังหมู่บ้านได้ ต่อมาลุงออสเริ่มคิดโลภมาก อยากได้ที่ดินทางเดินนั้นเป็นของตนเอง ลุงออสเริ่มหาของมาวางเกะกะทางเดิน ทำให้คนเดินผ่านเข้าออกไม่ได้ เพราะว่าของเกะกะขวางทางเข้าออก ตรงปากทางของทางเดิน ต่อมาลุงออสก็เอาต้นไม้มาปลูกให้ดูรกรุงรัง ชาวบ้านจะได้ไม่กล้ามาเดินผ่าน ต่อมาลุงพลซึ่งมีที่ดินอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางเดิน ซึ่งเป็นสวนผลไม้ ลุงพลมาบอกให้ลุงออสเปิดทางเดินให้คนสัญจรไปมาผ่านทางได้ แต่ว่าลุงออสไม่ยอม ลุงออสบอกว่าจำเป็นต้องใช้ที่นั้นวางของ จนเกิดการทะเลาะกันขึ้นยกใหญ่ จนทำให้ทั้งสองบ้านนี้มองหน้ากันไม่ติด และมีเรื่องเขม่นกันเรื่อยมา ยิ่งนานวันทั้งคู่ก็ยิ่งทะเลาะกันรุนแรงขึ้น จากสาเหตุทางเดินสาธารณะที่อยู่ระหว่างกลางของที่ดินของทั้งสอง อีกฝ่ายก็จะยึดทางเดิน อีกฝ่ายก็จะให้เปิดทาง ลุงออสประกาศกร้าวห้ามใครผ่านทางนี้เด็ดขาด ลุงออสถึงขนาดมาคอยเฝ้าที่ปากทาง กลัวว่าใครจะมาเดินผ่านทางนั้น ช่วงหลังๆ ลุงออสถึงกับไม่ยอมหลับยอมนอน มาคอยเดินตรวจทางเดินนั้นทั้งวันทั้งคืน ไม่เป็นอันทำอะไรเลย แม้ว่าฝนจะตก แดดจะออก ลุงออสก็ไม่หยุดที่จะมาเฝ้าทางเดินข้างบ้าน ในใจของลุงออสคิดว่า ลุงพลจะพาคนมารื้อของที่ลุงออสมาวางกองเอาไว้ หรือไม่ก็กลัวว่าชาวบ้านจะมาเดินผ่านทาง ซึ่งจะทำให้ลุงออสเสียศักดิ์ศรี เพราะว่าได้ประกาศออกไปแล้ว ว่าห้ามใครผ่านทางนี้เด็ดขาด ลุงออสตัวผอมและตัวดำไปมาก เพราะว่ายืนตากแดดทั้งวัน และก็ไม่ค่อยจะกินอะไร จิตใจก็มุ่งแต่โกรธแค้น และระแวงผู้คนว่าจะมาเดินผ่านทางนั้น และแล้ว ในคืนที่ลมหนาวพัดมา สายลมแห่งมัจจุราช ได้กระชากลมหายใจ จากชายผู้ละโมบโลภมาก และเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟแห่งความโกรธ และจิตใจที่มืดบอดไปด้วยความหลง หลงผิดเป็นถูก หลงคิดว่าตัวเองทำถูกต้องแล้ว ทั้งหมดผสมผสานรวมกัน ทำให้ลุงออสแม้ตายไปแล้ว แต่ลุงออสก็ยังไปไหนไม่ได้ วิญญาณของลุงออสกลายเป็นเปรต เปรตหวงที่ มายืนเฝ้าที่ดินทางเดินผืนนั้น อยู่ทุกค่ำคืน ร่างสูงใหญ่สีดำ ลำตัวผอมโซ กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จากไฟแห่งความโกรธ ที่เผาไหม้ไปทั่วร่าง อีกทั้งปากก็เต็มไปด้วยก้อนหิน ก้อนดิน ที่เปรตลุงออสเก็บมาจากทางเดิน เพราะเปรตลุงออสต้องการกินทางเดินให้หมด ที่ดินทางเดินนั้นจะได้เป็นของตัวเองคนเดียว ดวงตาที่ปูดโต มองหาแต่คนที่จะมาเดินผ่านทาง หัวใจก็มีไฟลุกโชติช่วง ร้อนระอุ และเจ็บปวดทรมานอย่างที่สุด เป็นไฟที่ไม่มีวันดับ ถ้าหากยังดับความโลภ ความโกรธโมโห และความหลงผิดลงไม่ได้